รีวิวเครื่องเล่นเทปแบบพกพานะครับลำโพงในตัวนะครับเป็นยี่ห้อ AIWA โมเดล TP-S30 นะครับตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดหลังถ่านนะครับซึ่งใส่ถ่านไปก็ไม่มีหลุดนะครับคว่ำก็ไม่มีหลุดอันนี้ของคนรับได้นะครับเพราะว่าจะขายในราคาถูกนะมีสายคล้องแขนมีลำโพงในตัวนะครับใช้งานได้เต็มระบบนะฮะตัวนี้เป็นสายพานใหม่เรียบร้อยลองฟังเสียงดูนะครับ สำหรับม้วนที่ฝืดมากๆนะไม่แนะนำนะตัวนี้นะครับม้วนที่ฝืดมากๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยอันนี้มันจะไม่ค่อยเล่นนะครับ เพราะว่า แรงขับเคลื่อนมันไม่น่าจะพอเลขเคาน์เตอร์ไม่เดินนะหูฟังเสียบปกตินะครับ <coughs> ตรงนี้จะเป็น volume นี่ ลำโพงนี่สุดได้แต่เสียบหูฟังอ่ะได้ประมาณ6ถ้า10มันจะมีเสียงรบกวนนะครับอันนี้แจ้งตำหนินะครับหูฟังเนี่ยเวลาเสียบหูฟังเสียงถ้าเกิดเปิดเสียงสุดจะมีเสียงรบกวนเป็นเสียงหอนนะครับ นะหูฟังเสียบปกติว่าเป็นโมโนนะครับ ด้านข้างก็จะมีปุ่ม pause นะฮะ นี่ volume ปุ่ม pause นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวปรับเสียงอันนี้ปรับช้าเร็ว ลำโพงไม่ได้ตัวใหญ่นะเสียงพอประมาณนะครับแต่ถ้าเสียบหูฟังก็เลื่อนไปได้ประมาณ6นี่ก็พอดีพอเสียงพอดีนะครับแต่ถ้าเลย6ไป8ไป10นี่เสียงมันจะมีเสียงรบกวนนะครับตามที่แจ้งไว้นะครับ อันนี้ขอคนรับได้นะฮะสำหรับคนที่จะซื้อไปฟังแบบไม่ได้ดังมากแล้วก็ ซื้อไปกรอไปทำอะไรได้สถานะไฟทุกอย่างติดหมดครับก็ซ้ายก็ขวาได้หมดนะครับ
太陽
เนี่ยเสียงมันจะดังประมาณนึง นะครับต้องเสียบหูฟังอ่ะจะเสียงดังหน่อยนะครับ ปรับช้าเร็วได้นะครับ เสียงคงที่เสียงนิ่งนะครับเปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะฮะลำโพงนี่เสียงออกไม่ได้ดังมากเพราะลำโพงมันตัวเล็กนะครับประมาณนี้ หูฟังก็เสียงออกปกตินะครับแต่เป็น โมโนนะครับโมโนแล้วก็เพิ่มเสียงได้ สุดถ้าสุดนี้เสียงจะดังนะครับตามที่แจ้งไปนะครับ โอเคนะฮะ จบการรีวิวครับส่วนพวกหัวอ่านพวกลูกยางอะไรโอเคหมดเลยนะครับ นะฮะ ม้วนฝืดๆมากๆไม่แนะนำนะม้วนฝืดมากๆไม่แนะนำกอซ้ายกอขวาได้หมด นะครับอันนี้กอขวา กอซ้ายได้หมดนะครับเพ
あの日から
ปรับช้าเร็วได้นะครับโอเคครับจบการรีวิวครับขอบคุณครับ